เอาแล้วนะ สวัสดีช่อง Mindphp นะคะ วันนี้จะมาแนะนำตัว Automated Test Framework อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น cypress นะคะ cypress ก็จะเป็น ตัวช่วยในการ test นะคะ แล้วก็มีหน้าจอที่เป็น GUI แล้วก็ มีฟีเจอร์ที่วันนี้เราจะมาทำการ ลอง แสดงให้ดูว่ามันน่าสนใจตัว มีฟีเจอร์อะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็คือ ตัว cypress เนี่ยพัฒนามาจาก เป็นโค้ด Javascript นะคะ แล้วก็จะใช้คำสั่งของตัว Node.js เป็นตัวช่วยในการติดตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาติดตั้งเนี่ยเราต้องติดตั้งตัว Node.js เข้ามาก่อน เสร็จแล้วเราก็ จะทำการสร้างโปรเจกต์ได้นะคะ ในตัวอย่าง นี้นะคะก็คือเรามีการติดตั้งตัว Node.js ไปแล้ว เสร็จ เรา สามารถที่จะติดตั้งตัว cypress ต่อได้นะคะ โดยเข้ามาที่ในส่วนของ ตัว install นะคะ มันจะมีบอกอยู่ นี้ ซึ่งในการติดตั้งอะค่ะเขาก็จะบอกว่าจะต้อง ใช้ อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ Node.js เวอร์ชันอะไรนะคะ พอเราติดตั้ง Node.js เสร็จแล้วเราจะติดตั้งด้วย cypress เนี่ย เราก็เข้าไว้ที่path ของตัวโฟลเดอร์โปรเจกต์เราก่อน จากนั้นก็ใช้คำสั่งนี้ในการติดตั้งนะคะ พอติดตั้งมาแล้วนะคะ จะได้ในส่วนของตัว โฟลเดอร์นะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ โปรเจกต์เราชื่อตัว cypress นะคะ แล้วก็โฟลเดอร์ที่ได้มาก็จะมีโฟลเดอร์ที่เป็นอันแรกนะคะ ไว้เก็บข้อมูล พวก Data Test นะคะ เป็นแบบข้อมูลที่เราจะใช้ในสำหรับในการ test นะคะ แล้วก็อันที่สอง จะเป็น เก็บพวกโค้ดสำหรับ ที่เราเขียนพวก Test Case เข้าไปนะคะ ตรงนี้ อันนี้เป็นสำหรับเราจะติดตั้งตัวปลั๊กอินเสริมนะคะ เราสามารถที่จะใส่ไว้ในโฟลเดอร์นี้ ส่วนถัดมาจะเป็นโฟลเดอร์ของ Screenshot หรือ Support ตรงนี้ Screenshot เนี่ยจะไว้สำหรับคนที่เรา run คำสั่ง screen แล้วให้มัน capture หน้าจอค่ะ มันจะเอาภาพมาเก็บไว้ในโฟลเดอร์นี้ แล้วก็ในส่วนของ Support เนี่ยจะเป็นพวกคำสั่งที่เก็บพวก Command Line นะคะ ส่วนวิดีโอก็คล้ายๆกับตัว Screenshot ก็คือ test แล้วให้ระบบเก็บทำเป็นวิดีโอแล้วก็เข้ามาเก็บไว้ในโฟลเดอร์นี้เหมือนกัน ในการพอเราติดตั้งเสร็จใช่ไหมคะ ได้โฟลเดอร์เรียบร้อย เวลา run ใช่ไหมคะ เราจะวิธีการ run ก็คือเราจะใช้ตัว command หรือว่าเข้ามาใน editor ที่สามารถ run command ได้นะคะ เราก็ใช้คำสั่งนี้ค่ะ เข้าไปแล้วก็กด enter จากนั้นก็รอสักพักหนึ่งนะคะพอเรากดคำสั่งในการเปิดนะคะ ระบบมันจะเปิดตัวระบบ GUI แบบนี้ขึ้นมาให้นะคะ ซึ่งไฟล์ที่เราเขียน test นะคะ ก็จะขึ้นมาในหน้าตรงนี้นะคะ จากตัวโฟลเดอร์ที่เป็น integration ตรงนี้นะคะ เวลาเราจะ run นะคะ เราสามารถเลือกตัว browser ได้ว่าจะให้ตัวนี้ไป run test ที่ browser ไหนนะคะแล้วก็เวลา run ให้เราคลิกที่ตัวชื่อไฟล์ที่เราเขียนนะคะ อย่างตัวนี้เราจะเขียนในไฟล์ index นะคะ แล้วก็กดเข้าไป จากนั้นนะคะก็รอระบบจะดึงเรียก browser ขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำการ test ทีละ step ตามที่เราเขียนนะคะนี่ก็ให้มันเปิดหน้าจอตัวของ website นะคะ test ผ่านก็จะขึ้นเป็นตัวสีเขียวๆแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูโค้ดที่ใช้ในการเขียนกันก่อนนะคะ ในส่วนของโค้ดอะรูปแบบของเขาก็คือจะมีการประกาศในส่วนของตัวว่าเป็นเหมือนกับ test suite นะคะ ว่าเราจะ test เรื่องอะไรนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนของ test case เข้าไปนะคะ เป็น ขั้นตอนว่าเราต้องการที่จะทดสอบมีการเข้า website หรือว่า กำลังจะทดสอบอะไร แล้วก็ผลที่คาดว่าจะทดสอบเนี่ยเป็นอย่างไร เมื่อกี้เราเปิด run ไปแล้วก็คือมีการเข้ามาที่ตัว website Mindphp นะคะ Forum ก็จะขึ้นมาในส่วนตรงนี้ เดี๋ยวดูตัวอย่างที่เป็น ในส่วนของตัวการกำหนดผลที่จะได้นะคะ ถ้า เรา ต้องการ test แล้วผลที่จะได้กับผลที่คาดหวังว่าจะได้เนี่ยตรงกัน ระบบจะแสดง ให้เราเห็นว่า ผลถูกต้องนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ แต่ถ้า มีการใช้คำสั่งหรือว่า ผลออกมาไม่ตรงกัน แล้วเวลาเรา test ผลก็จะออกมาเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ อันนี้เราสามารถเอาไปใส่พวกเป็น หา คำสั่ง หาผลลัพธ์ ถูกกับไม่ถูกได้นะคะ นี้เดี๋ยวอันนี้จะเป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ของโค้ด ก็คือจะมีการให้เข้าไปที่ website นี้ แล้วก็มีการใช้ตัวคลิก แล้วก็กรอกข้อมูลลงไปในฟอร์มนะคะ ตรงนี้ เวลาเราเขียนโค้ดเสร็จนะคะ ระบบก็จะทำการ auto แล้วก็ทำการอ่านไฟล์โค้ดเราแล้วก็ run ใหม่เลยนะคะ ไม่ต้องมา กด เข้ามาสู่ตัว test ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ผลก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นอกจากจะเขียนโค้ดเป็นการ test case แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวที่ เขามีในเรื่องของ การ test แต่ละหน้าจอของการใช้งาน website นะคะ อันนี้จะเป็นการ test view นะคะว่า เวลาถ้าเกิดเรา ปรับวิวตาม แพลตฟอร์มแต่ละ เครื่องนะคะ อย่างเช่น iPad อย่างเช่น iPhone เนี่ย ตัววิวที่แสดงผลเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ โอเค อันนี้เราปิดโค้ดไปหมดแล้วนะคะ กด ตัวนี้ อันนี้ระบบก็จะทำการเข้าไปสู่ตัวของ website เราก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะทำตามลำดับ ที่เราเขียนเข้าไป อันนี้แค่แสดงผลแต่ละหน้าจอเฉยๆนะคะ ยังไม่ได้กำหนดทดสอบอะไร อันนี้ก็ เห็นไหมคะว่าตัว website เราก็จะถูกย่อตามขนาดของแต่ละหน้าจอแบบนี้นะคะ ทีนี้เราสามารถที่จะนำไปประยุกต์ เช่น เช็คได้ว่า เหมือนกับว่าถ้าย่อแล้ว โลโก้จะต้องหายหรือไม่หาย อันนี้เราสามารถเขียนโค้ดแล้วก็ให้มันเช็คตัวนี้ได้นะคะ กลับมาในส่วนของตัว test แล้วก็อันนี้เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะ ให้มัน capture ตัวหน้าจอให้ ดูกันว่ามันจะทำงานยังไงนะคะ ก็ เข้ามาที่ส่วนของตัวไฟล์ Home Index นะคะ เสร็จแล้วก็รอ เอาใหม่เอาใหม่ ต้องกำหนดตัว หน้าจอก่อนนะคะว่า จะให้แคปเนี่ยหน้าจอ ขนาดเท่าไหร่นะคะ เป็น เกินดีกว่า นะคะพอ แคปมาแล้วนะคะก็จะอยู่ในตัวโฟลเดอร์นี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง ในส่วนของที่เป็นวิดีโอบ้างนะคะว่าจะใช้งานยังไง คือในตัว cypress มันจะมีการผูก เชื่อมต่อกับตัว dashboard ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลอง อันนี้เรา stop ไปก่อน จากนั้นกดที่ตัวเมนู Run นะคะ จากนั้นก็กดตัว Login to Dashboard จากนั้นเขาจะให้เข้าสู่ระบบนะคะ อันนี้จะล็อกอินด้วยตัวของ Google ตัวหน้า dashboard คือตัวที่จะโชว์นะคะว่า test อะไรผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ แล้วก็มีการ test ยังไง เดี๋ยวเรามาลองคำสั่งที่เป็นส่วนของวิดีโอก่อนนะคะ ในส่วนของตัวคำสั่งหรือว่า key ที่จะให้มัน run ตัววิดีโอนะคะ คือถ้า คนที่เข้าตัวเมนู run ครั้งแรกอะค่ะ มันจะมี key ให้เราก๊อปนะคะ เราก๊อปทั้งคำสั่งแล้วมาวางในตัว command เนี่ย ตัวระบบก็จะทำการทดสอบแล้วก็ run ผล แล้วก็เก็บเป็นตัววิดีโอให้ จะอยู่ในส่วนของ ตัวโฟลเดอร์ที่เป็นวิดีโอนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัววิดีโอ อันนี้จะ run ทั้งหมดทั้งทุกตัวโปรเจกต์ที่อยู่ในส่วนของโฟลเดอร์นี้เลยนะคะ จะค่อยๆทยอย run ไปเรื่อยๆ แล้วก็ ตัว วิดีโอก็จะถูกเก็บอยู่ในตัวโฟลเดอร์นี้ เสร็จแล้ว ถ้ามัน run เสร็จทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะถูกอัพ จะขึ้นมาอยู่ในส่วนของตัว dashboard ตัว dashboard ก็จะทำให้เราเห็นว่ามีการ test ไปกี่ ครั้งกี่ แล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะคะ มันก็จะรายงานออกมาแบบนี้ ซึ่งตัวใน dashboard เนี่ยเราสามารถที่จะกดดูตัว ที่เขา cap หน้าจอมาได้นะคะ แล้วก็ ดูในส่วนของวิดีโอได้เหมือนกัน อย่างตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็คลิกตัววิดีโอ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ให้เห็นว่า test ตรงไหนไปบ้าง แล้วก็ตรงไหนที่เป็นจุดของ Error นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น ตัวเวลาที่บอกนะคะ อันนี้ก็เวลาที่เรา จะเขียนใช่ไหมคะ แล้วเราไม่รู้ว่าจะ ใช้คำงานคำสั่งอะไรบ้าง หรือว่าอยากจะดูผลของตัวอย่างนะคะ เขาจะมีตัว โฟลเดอร์ที่เป็นโปรเจกต์ ตัวอย่างให้เรานะคะ เราสามารถที่จะรันคำสั่งพวกนี้ผ่านตัว GUI เมื่อกี้ที่ขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ดูว่าคำสั่งแต่ละตัวใช้งานยังไง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้งานเบื้องต้นของตัว Cypress Automated Test Framework นะคะ อันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ